สวัสดีครับ ilovetoday วันนี้ดีที่สุดนะครับ วันนี้มาพบกับอีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย คือภาวะทุกข์ของคนแต่ละ type มาดูซิว่าจุดร่วงหล่นและฟื้นคืนของแต่ละ type มีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ
เอาละครับ มาดูกันอีก type หนึ่งนะ ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ INFJ เนาะ INFJ เนี่ยเป็นฟังก์ชันของการที่มองแล้วเหมือนนักปราชญ์นะ แต่ไม่ได้บอกว่า type นี้ดีกว่า type อื่น ๆ นะ ทุก type มีความพิเศษแตกต่างกัน คือความ INFJ เนี่ยด้วย by function เนี่ยจะมีลักษณะของ NI นำคล้ายๆกับ INTJ นั่นแหละเนาะแต่ว่าตัวที่2เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันของ feeling คือคุณค่าและความหมายของความเป็นมนุษย์ ต้องเข้าใจก่อนว่า feeling ไม่ได้เท่ากับ emotional เนาะดังนั้นรากศัพท์ที่เราอาจจะแปลความเข้าใจผิดทำให้ตีความว่าคนที่เป็นฝั่ง F เนี่ยคือฝั่งที่ เวิร์นเวอร์ความรู้สึกท่วมท้น คือมนุษย์ทุกคนมี emotional อยู่แล้ว แต่ว่าฝั่ง feeling เนี่ยคือให้ความหมายกับอะไร คือฝั่ง feeling ก็คือการให้ความหมายกับความเป็นคนนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น by type ไหนเนาะ ดังนั้น2 type เนี้ยมี feeling เหมือนกัน มี emotional เหมือนกัน ค่าน้ำหนักแตกต่างกัน รวมไปถึงแต่ INFJ เนี่ยอาจจะให้ค่าน้ำหนักกับความเป็นคนมากกว่า แล้วก็ INTJ เนี่ยอาจจะให้ค่าน้ำหนักกับการบริหารจัดการงานที่ efficient มากกว่า ดังนั้นมันเหมือนจุดกำเนิด NI เหมือนกันนะแต่วิ่งออกแยกคนละซอยกัน คนหนึ่ง TE คนหนึ่ง FE เนี่ยเนาะนั้นความเด่นของ2 type เนี้ยก็เลยมีความแตกต่างกันพอสมควร ด้วยความที่เขาดูมีความเป็นแบบนี้ เพราะว่าฟังก์ชัน NI เนี่ยถ้าเราได้คุยกับใครสักคนหนึ่งนะ แล้วเราจะเห็นว่ามันจะมีทรงของ INFJ นี่แหละ คือมีพลังงานของการที่ deeply deeply ในเรื่องของ intuition introverted intuition ทำให้เน้นเรื่องของการ crack ตกผลึกเป้าหมาย และเป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรอ่ะคือตั้งแต่เด็กๆเลย จะมีประวัติของการที่ค้นคว้าค้นลึกคือ TI อ่ะก็จะมีความค้นลึกเหมือนกัน แต่วิ่งกลับเข้าไปหา principle แต่ NI อ่ะค้นลึกในเชิงที่ค้นหาความหมาย มันอาจจะไม่ได้มีการชั่งน้ำหนักที่มันต้องเป๊ะตามหลักการหรือมุมที่ต้องพิสูจน์ทราบเป๊ะๆมากๆเหมือนกับ TI ที่ต้องการการถ่วงน้ำหนักเสมอ เน้นความเป็นกลาง เน้นความหลักฐานที่มีความถูกผิดพิสูจน์ได้ หรือการตั้งคำถาม แต่ NI จะเน้นการค้นหาสิ่งที่มันเป็นความหมาย มันอาจจะจริงทั้งคู่ หรืออาจจะไม่จริงทั้งคู่ในแต่ละสถานการณ์ก็ได้ มันเป็นการทำความเข้าใจโลกใบนี้เสียใหม่อะไรโลกใบนี้มองในมุมแบบไหนได้บ้าง รวมไปถึงความหมายของความเป็นคน NI ส่งต่อมา FE เนี่ยคุณค่าของความเป็นคนเนี่ยเรามองในมุมไหนได้บ้าง ดังนั้นพอ TI หรือ TE เนี่ยก็จะเน้นเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเป็น NIFE จะเน้นมองที่ว่า คนแต่ละคนมี yearning ข้างในมี life experience มี life energy หรืออะไรก็ตามที่เป็นพลังงานในการที่ขับเคลื่อนให้ผู้คนเติบโตขึ้น ก็ไม่เหมือนกับ FI อีก FI ก็จะมีความดิ่งข้างใน มีความค้นหาความหมายในด้านของค่านิยม ความรู้สึก ความเป็นปัจเจก ตัวตนของอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยเป็นต้น ดังนั้นพอเราเห็นฟังก์ชันแล้วเราแกะฟังก์ชันอย่างละเอียดเนี่ยเราจะเห็นพลังงานที่แตกต่างกัน ว่าทำไมดูเหมือนเป็นนักปราชญ์เพราะว่าในด้านบายสมองเนี่ยเกิดมามีความแคลกตกผลึก มักจะเสพ มักจะศึกษา มักจะค้นคว้ากับสิ่งที่มันตีความได้มาก ดังนั้นประวัติจะชอบในเรื่องของนามธรรม มีการตั้งคำถาม ความหมายของชีวิต เกิดมาทำไมพอตุยแล้วไปไหนอะไรเงี้ยทำให้ชีวิตมันเติบโตมากขึ้นได้อย่างไรอะไรเงี้ยจะเน้นแบบนั้นแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ใช้พลังงานเยอะ มีความเป็นเนื้อเป็นตัว ในการที่จะลงไปที่ NI ถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่ NI เนี่ยแล้วใช้ NI อยู่ ก็อาจจะมีความแบบฝืนหน่อยๆ คือต้องบอกก่อนว่าแต่ละคนจะมีฟังก์ชันประจำของตัวเอง เหมือนเป็นแบบแขนขวาของเรา หรือเป็น stand ของเราอ่ะในการที่เราจะมีตัวเด็ดของเรา บางคนมี TI บางคนมี TE บางคน FI บางคน FE แต่เนี้ยเป็น NI ก็จะมีลักษณะที่ลงลึกในแบบนั้นเหมือนกัน ดังนั้นเมื่อค้นหาความหมาย สิ่งที่เป็นนามธรรม สิ่งที่มันตกผลึกใหม่ได้ มันเลยมีความแบบความหมายนั้นอาจจะไม่ได้ตายตัวเป๊ะ มันอาจจะมีความดิ้น INFJ เนี่ยอาจจะดูคล้ายๆ INFP ในบางส่วน แต่ต้องดูที่ฟังก์ชันถนัดของเขาที่รู้สึกว่ามันโปร่งเบาสบาย การลงลึกที่ความหมายที่ค้นคว้าที่แบบมีความแบบตกผลึกอะไรเนี่ยกลับเบาสบายนะ เพราะว่าการพูดภาษาที่มีความลึกข้างในหรือภาษาที่มันมีความแตะซ้อนกันเหมือนที่พี่พงศ์พูดถึง INTJ จะมีความที่ภาษาถูกตีความไม่ได้ และถ้าเกิดยิ่งครบเครื่องนะ อ่านหนังสือเติบโตมากับทางด้าน art และ science ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ รวมไปถึงการที่อ่านแล้วค้นไปที่ว่าคนผู้เขียนนั้นคิดอะไร ที่มาของเรื่องนี้คืออะไร เน้นไปที่เรื่องผู้คนเรื่องของภาษาเนี่ยมันมีแนวโน้มสูงนะที่จะเล่นกับคำได้ดี มีความที่แตะคำในเชิงความหมายนัยยะซ้อนคำที่มันมีความย้อนแย้งพาราด็อกซ์แต่ก็เกิดความหมายใหม่ เหมือน start with why ทำไมต้องเริ่มด้วยคำว่าทำไม มันจะมีความแบบสอดคล้องอะแล้วมีจังหวะกระโดด พี่พงษ์เคยได้คุยกับคนอื่นๆนะเห็นคนที่เขาคุยกันอะเช่น NI เขาคุยกับ NE อ่ะพอเวลาจังหวะที่ NI ทำงานเยอะๆ แล้วรู้สึกว่า flow อ่ะเขาจะพาลงไป เขาจะพาทุก type ทุกฟังก์ชันลงไปเลยพา FI ลงไป พา TI ลงไป ลงไปใน NI โดยเฉพาะคนที่เป็นแบบโปร่งๆแบบ NE หรือ SE อย่างเงี้ยเขาบอกเลยนะสอง type เนี้ย NE SE พอได้คุยกับ NI ที่ปล่อย flow แล้วลึก มันจะรู้สึกเหมือนจมน้ำอ่ะเหมือนถูกกดน้ำเหมือนแบบยังไงอ่ะ NI ไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นหรอกแต่ว่ามันเป็นท่าถนัดของเขานั้น NE ที่มีความแตะโปร่งๆ SE ที่มีความโปร่งๆเนี่ยมันทำให้มันเหมือนวิ่งบนผิวน้ำอ่ะพี่พงษ์ลองเปรียบเทียบภาพแบบนี้นะ NE กับ SE อ่ะเป็นฟังก์ชันที่เบาจะมีความเบา นึกถึงกระเบื้องอ่ะเคยเล่นไหมกระเบื้องแตกอ่ะแล้วล่อนบนผิวน้ำอ่ะฟืบมันจะกระเด้งเนาะแตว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 แล้วค่อยจมน้ำเป็นลักษณะของฟังก์ชันที่เหมือนร่อนอ่ะมันวิ่งไปบนผิวน้ำอ่ะด้วยคลื่นสมองที่มีความ Christmas tree หรือ tennis hop ด้วยที่จะมีความแบบชอบความกว้างความหลากหลายมากกว่าแต่ไม่ได้ชอบการลงลึกแบบ NI ดังนั้นน่ะพอฟังก์ชันเนี้ยมันเกิดขึ้นน่ะมันทำให้แม้ว่าจะเป็น N เหมือนกันแต่ถ้าเป็น NI อ่ะมันจะประกอบด้วยตัวอักษรคือ NJ ใช่ไหมดังนั้นความ J อ่ะมันจะดูมีความพาดิ่งลงไปในลึกมากกว่ามีลำดับขั้นบริหารจัดการดังนั้นมันไม่ใช่แค่พฤติกรรมผิวน้ำที่จัดเสื้อผ้าวางแผนเที่ยวอะไรเงี้ยพี่พงศ์ก็จะข้ามเรื่องนั้นไปเรามาดูที่ cognitive function ดีกว่าถ้าเป็น NJ ก็จะกลายเป็น NI เนี่ยมันจะอยู่มีความลึกแต่ถ้าเกิดเป็น NE ก็จะเป็น N เหมือนกันแต่ว่าเป็น NP เนาะ ENFP ENTP อย่างเงี้ยดังนั้นพลังงานอ่ะแม้ว่าจะเป็น N เหมือนกันแต่ถ้าเกิดตัวอักษรเป็น P อ่ะก็จะมีความอิสระเบาๆแบบเนี้ยเหมือนร่อนกระเบื้องอย่างเงี้ยดังนั้นเขาจะแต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 ะแล้วกว้างกว่าจะสนุกกว่ามันจะมีความตรงกันข้ามกันอ่ะไม่ว่าเราจะมองภาพแบบ NI ตรงข้ามกับ NE มันก็จะมีความร่วมของ N นะในด้านนามธรรมแต่ว่า I กับ E เนี่ยมันทำให้ทิศทางพลังงานวิ่งลงลึกหรือวิ่งกว้างอย่างเงี้ยมีความหนัก หน่วงลึกซึ้งหรือโปร่งเบาอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรารู้ทิศทาง dynamic และเราสามารถ develop ตัวเองจาก J เป็น P จาก P เป็น J อย่างเงี้ยให้ได้มากขึ้นรวมไปถึง NI กับ SI ก็จะมีความไม่เหมือนกันก็คือเบาด้วยรูปธรรมด้วยอันนี้หนักด้วยลึกด้วยแต่ว่าเป็นฝั่งนามธรรมอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวพี่ก็จะขยายความในคลิปนี้ให้ดูนะว่ามันมีอะไรที่มันสอดคล้องกลมกลืนและเราเรียนรู้อะไรกับมันได้บ้างอ้ออีกตัวหนึ่งนะด้วยความที่เป็น INFJ เนี่ยความเป็นสนใจใคร่รู้เกี่ยวกับเรื่องของคนนะดังนั้นน่ะความเชื่อมคนเนี่ยมันจะมาจากการที่สมมติว่าตัดเรื่องปมในวัยเด็กเลยนะสมมติว่าไม่มีปมเนาะเอาเรื่องของ cognitive function อย่างเดียวอย่างที่บอกปมไม่ใช่คำลบเนาะแต่เป็นจุดสะดุดหนึ่งของชีวิตชีวิตนี่ไม่มีจุดสะดุดเลยเกิดขึ้นมาตาม by type by สมอง by function เลยเขาก็จะมีแนวโน้มที่ตกผลึกเรื่องความหมายคุณค่าความเป็นคนและมีแนวโน้มที่จะอุทิศตัวอยากทำอยากให้และมีแนวโน้มนะเอาแบบที่ healthy นะบริหารจัดการได้ สมมุติว่าบริหารความคาดหวังมีสมาธิมีธรรมะในใจนะก็จะบริหารว่าทำให้พลังงานนั้นนะอุทิศตัวแบบไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยอยากทำแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกแต่ว่ามันจะมีทิศทางและโน้มเอียงไปทางนั้นได้ว่าโอ้โหเต็มที่กับมันมากและมักจะหลงลืมตัวเองลืมไปว่าตัวเองต้องการอะไรประมาณนั้นนะเพราะ FE มันก็จะตรงข้ามกับ FI ดังนั้นถ้าเกิดเราเห็น FE เนี่ยจะมีทรงมีแววตามีพลังงานพี่พงศ์มีคำถามบางอย่างที่ช่วยในการ cut off FE กับ FI ด้วยแต่ว่าต้องเป็นถามแบบ response ต่อหน้าเราจะเห็นปฏิกิริยาหรือใช้การสังเกตบางอย่างวิ่งแล้วเข้าลงไปในสถานการณ์ต่างๆเหมือนมีสถานการณ์จำลองแล้วก็ดูว่าคนนั้นตัดสินใจอย่างไรก็จะเห็นเลยว่า FE หรือ FI นี่เป็นต้นซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปอยู่ใน CFX อยากให้ทุกคนอดใจสักนิดนึงตอนนี้พี่พงษ์ทำ เหมือนได้มาทำงานตรงนี้เหมือนทำงานวิจัยอยู่อะรู้ว่า 1 cognitive function มันพัฒนาอย่างไรออกเป็นแบบฝึก practice บางอย่างอันที่2คือแบบวัดวัดไม่ใช่แบบประเมินไม่ใช่ให้คนมาติ๊กติ๊กกากาแต่ว่ามันอาจจะมีการตั้งคำถามหรือการสถานการณ์จำลองเพื่อที่จะวัดฟังก์ชันนั้นจริงๆว่าคุณตัดสินใจอย่างไรซึ่งดีทั้งคู่นะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแต่แค่รู้จักตัวตนของเราแล้วพอทำซ้ำๆบ่อยๆเรื่อยๆมอนิเตอร์กลับมาที่ตัวเองจะเห็นอ๋อเรามีประมาณนี้นะอาจจะพยายามให้วัดให้ได้ว่ามีตรงนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์มีฟังก์ชันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ฟังก์ชันนี้กี่เปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะอ๋อเป็น guideline ว่าทิศทางเราประมาณนี้นะแล้วพอ develop อ่ะเราก็จะพัฒนาได้ง่ายขึ้นเห็นทิศทางของตัวเราเองชัดเจนขึ้นอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นตอนนี้พี่พงษ์เก็บประสบการณ์จากพื้นที่การได้พูดคุยกับคนมันแบบมันวิเศษมากๆเลยมันทำให้เราช่วยส่งต่อว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มีฟังก์ชันแบบนี้จะ develop อย่างไรคนที่มีฟังก์ชันอื่นจะ develop NI จะ develop FE ทำยังไงคนที่มีฟังก์ชันนี้จะ develop TI SE หรือ Shadow Function FI อย่างเงี้ยมันจะมีความไขว้กันดังนั้นความน่าจะเป็นมันไม่ใช่8ฟังก์ชันนะนึกภาพออกไหมแต่มันเป็นแบบสมมติเขามีฟังก์ชันนี้เป็นตัวแรกใช่ไหมตัว2เขาด้อยตัว2เขายังไม่แข็งแรงก็เพิ่มตัว2โดยใช้ตัว1เป็นพื้นหรืออยากจะเพิ่มตัว3ตัวนี้หรือตัว1อยากจะเพิ่มตัว4หรือเขาเก่งแล้ว1 2เขาอยากจะเอา2ก้อนนี้รวมกันมาเป็น3เป็น4หรือกระทั่งนี้จะวิ่งมา Shadow ตัวนี้ตัวนี้วิ่งมา Shadow ตัวนี้หรือก้อนนี้วิ่งมา Shadow ตัวนี้ มันมีความไขว้กันดังนั้นการ dev อ่ะมันจะมีหลักการที่เป็นกลางสำหรับ8ฟังก์ชัน8 CF practice เนาะแต่ละอันมันจะมีความไขว้กันเคลื่อนตัวแบบ dynamic แบบมีโครงสร้างเหมือนที่พี่พงษ์เคยบอกว่าอาจจะแบบ1 2 3 4 เสียบไม้ลูกชิ้นอย่างเงี้ยเนาะรวมไปถึงแบบ random พัฒนาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หรือพัฒนาแบบเว็บแบบใยแมงมุมก็คือจากตัวหลักไปกระจายไปตัวรองอย่างนี้เป็นต้นรวมไปถึงบางครั้งฟังก์ชันถนัดเนี่ยก็อาจจะ overuse ใช้เยอะเขาเรียกว่า over exaggeration ที่มันเกินเบอร์บางทีฟังก์ชันมันเกินไปบางครั้งมันเกินเบอร์ตัวที่เป็นตัวถนัดก็ใช้ decrease ลงเนาะหรือกระทั่งฟังก์ชันที่มันขาดอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ไปใช้ตัวอื่น หรือว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยแฟดกันไปหมด หรือ 1 เด่น 2 หายไปไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยพร้อมจะติด loop ติด grip ได้เสมอ ก็จะให้ increase ขึ้นฟังก์ชันพวกนี้มีการพัฒนาแบบเพิ่มขึ้นเป็นต้นนั้นสเกลเนี่ยมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลง dynamic มันก็จะมีความหลากหลายมากขึ้น ออกแบบมาเป็นการฝึกออกมาเป็น IDP คัมภีร์คน ออกแบบมาเป็นการพัฒนาไม่รู้จบที่เป็นรากฐานของบุคลิก เพราะว่าพี่พงศ์ศึกษาเรื่องจิตวิทยานุพันธ์น่ะความแตกต่างของมนุษย์น่ะมันจะมีหลายศาสตร์มากที่บอกว่าตัวเรามีความเป็นใคร แต่อันนึงที่พี่รู้สึกอินกับMBTI และ Cognitive Function คือ 1 มันมีรากมาจากสมองได้รากมาจากสมองใช้ EEG ในการที่ช่วยพิสูจน์ แต่ EEG เนี่ยมันต้องประกอบไปด้วย activity เนาะ activity คือ CFX นั่นแหละ Cognitive Function Exam ตัวนี้จะคู่กันเนาะตัวการออกแบบเนี่ยใช้เวลามากและใช้เวลานานในการพิสูจน์ EEG มีตังเนี่ยสามารถซื้อแล้วก็มาต่อเรื่องกับ activity ว่า activity เนี้ยตอบโจทย์สมองด้านไหนอ่ะอันนี้ก้อนหนึ่งแล้วนะรากสมอง อันที่ 2 คือมันมี dynamic มันมี psychodynamic ว่าการพัฒนาการ dev เนี่ยมันจะวิ่งทิศทางแบบไหน 3 คือมันสามารถ deal กับคนแต่ละแบบที่มีฟังก์ชันสูงต่ำแตกต่างกันทำให้ 1 เข้าใจในใจ 2 คือเข้าใจสมองทำให้เกิดการพัฒนาได้มากขึ้น ที่พี่ลงรายละเอียดตรงนี้เพราะอะไร เพราะว่าจะได้รู้ว่า start with why เราเรียนไปทำไม เราจะเรียนอย่างไร และเราจะสร้างอะไรทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ หรือเราสร้างหลักสูตรอะไรบางอย่างที่ช่วยพัฒนา ซึ่งพอเราเข้าใจตรงนี้โครงสร้างคร่าวๆตรงนี้นะ มันจะมีทิศทางมากขึ้นว่ามันจะส่งต่อไปที่ EF คือ Executive Function รวมไปถึงออกแบบเป็น Brain Function เนาะรู้ว่าเอ้ยสมองมันมายังไง มันก็จะมีความเนี่ย EF CF และ BF มันก็จะวิ่งเข้าหากัน คนมันก็จะสามารถเห็นตัวเองได้ว่ามี Will Skill and Will ได้อย่างไร ประเด็นคือสมมติคนขาด skill เราจะเพิ่ม skill อย่างไร skill มีทั้ง hard skill soft skill ฝั่ง soft skill เนี่ยก็พัฒนาโครงสร้างสมองได้ไหม พัฒนา รากเหง้าของวิธีคิดบริหารการบริหารจัดการการตรรกะเหตุผลอะไรก็ว่านไป พอพัฒนาได้ และจะ drive will ได้ยังไง เพราะว่า skill มันมีอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง แต่หลายคนมันอาจจะขาด will willing เนี่ยก็ถ้าเราจับจุดของใจเขาเจอว่าอะไรคือ satir อะไรคือ yearning ของเขา life energy บวกไปถึงกับความถนัดของด้านสมองเนี่ยมันทำให้เขารู้สึก motivate ตัวเองขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นตรงนี้เนาะนั้นนี่พงชวนดูตรงนี้ยาวหน่อย แต่มันจะเป็นความสอดคล้องกลมกลืนในเรื่องเดียวกัน ของความที่เรารู้จักตัวเรา รู้จักตัวเรา รู้จักเขาคือคนอื่น และก็รู้จักโลกใบนี้เราเขาโลกมันจะสอดคล้องกลมกลืนไปด้วยกัน นี่คือ congruence เนาะ ต่อมานะครับคือภาวะ Loop and Grip เนาะดูไปด้วยกัน ตัวภาวะ healthy unhealthy เนาะลองไปดู INTJ นะ พี่พงษ์พูดถึงไปแล้วว่า NI จะได้ไม่พูดซ้ำคราวนี้โฟกัสมันที่ Loop and Grip เนาะอย่างที่บอก Loop คือภาวะที่เราข้ามตัวที่ 2 ไป มันทำให้เกิดภาวะที่มันวนระหว่างตัว 1 กับตัว 3 ตัว 3 คือฝั่งด้านด้อยที่เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ด้านอ่อน และตัวที่ 4 คือด้านที่มันอ่อนๆก็คือไม่ถนัดซะเลย มันตรงกันข้ามกับตัว1อย่างเป็นต้น ดังนั้นเรามาโฟกัสที่ 1 กับ 3 นี่ก่อน ด้วยปกติที่ NI จะมีความอยากความคิดเป็นฟังก์ชันของ introvert ที่ลงลึกเข้าไปข้างใน ค้นหาความหมายที่มันเป็นนามธรรม มันไม่ได้เป็นตัวเป็นตน มีความเป็นอนัตตา จับต้องไม่ได้ แต่มีอยู่ มีความหมายของสิ่งนั้นอยู่ และพาไปถึงจุดที่บรรลุแคลกสว่าง enlightening หรือ insightful เลยได้อีกเยอะเลย ดังนั้นสิ่งนี้ เป็นเหมือนประการด่านแรกอะที่เราค้นหาแล้วค้นหาไปเพื่ออะไร ดังนั้นถ้าเกิด INTJ จะค้นหาไปเพื่อความสำเร็จความเอาชนะอะไรบางอย่าง ซึ่งดังนั้นความสำเร็จของเขาก็อาจจะพบกับความสุขความหมายในความสำเร็จ ความเชี่ยวชาญชำนาญ การบริหารจัดการหรือ efficient อะไรเงี้ย อันนี้คือทรงหนึ่งของ TE เนาะ แต่ถ้าเป็น FE ล่ะ คือคนที่ NI เนี่ยมักจะวิ่งเข้าหาทางออกอะไรบางอย่าง เช่นพอแคกตกผลึกได้ จะส่งต่อและตัดสินใจหรือให้คุณค่าและความหมาย หรืออุทิศให้อะไร INFJ มักจะอุทิศให้กับความเป็นมนุษย์ในฝั่งของจิตใจคุณค่าและความหมาย เพื่อให้เขาเติบโตขึ้นอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นเมื่อวันหนึ่งที่อาจจะให้ความหมายแล้วคาดหวังว่าจะได้รับความหมายนั้นกลับทำให้การเชื่อมคนตรงนี้เกิดความผิดหวัง และถ้าเกิดใส่ความคาดหวังไปเยอะเหมือนต่อยสุดมือ แต่ต่อยวืดต่อยว่าวเขาอาจจะไม่ตอบสนองความต้องการของเรา หรือเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง หรือเราหวังแล้วเรารู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เราให้คุณค่ากับสิ่งที่เราให้มากๆ รวมไปถึงให้เขาไม่ได้มีปฏิกิริยาตอบรับแบบที่เราต้องการ ต้องบอกก่อนนะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แต่ถ้าเกิดคาดหวังเยอะ มันมีแนวโน้มที่จะผิดหวังเยอะ เพราะมันผิดหวังเยอะ มันเกิดการวืดเงิบ แล้วมันก็ละทิ้งการที่จะเชื่อมคนเข้าไปเลย พอมันละทิ้งสิ่งนั้นปุ๊บ บางครั้งเนี่ยการที่อยู่กับโลกภายในของตัวเองเกิดการวนบางอย่าง คือการเริ่มมาตั้งคำถาม มามองตัวเองว่าฉันทำอะไรอยู่ แต่ขอโทษทีมันเป็นคำถามที่ unhealthy มันเหมือนถามไปด่าตัวเองไป มันเป็นการตั้งคำถาม มันเป็นการแซะ มันเป็นความด่าตัวเองซ้ำหรือถมถุยความหมายของตัวเอง มันกลับเข้าไปสู่ถ้ำของ introvert มันเกิดอาการวนลูปวนลูปอย่างไม่รู้จบ แทนที่ภาพของความสุข มันคือการที่เราส่งต่อให้อุทิศตัวได้เอาความรู้ความสามารถไปใช้เพื่อชุบชูผู้คน แต่พอมันผิดหวังแล้วมันรู้สึกว่าโลกนี้มันช่างจุดๆ จุดๆๆแล้วแต่เราให้ความหมายพอมันช่างแบบนี้ปุ๊บมันเกิดอาการที่รู้สึกว่าฉันทำไปเพื่ออะไรความหมายนั้นมันเริ่มมีการตั้งคำถามในมุมที่เหมือนไม่มีทางออกเหมือนนะใช้คำว่าเหมือนไม่มีทางออกมันคือวนแบบไม่รู้จบมันกลับทำให้คนที่ดิ่งอยู่แล้วมันดิ่งลึกเข้าไปใหญ่ดิ่งลึกในแบบสมมติ NI อ่ะมันเป็นฟังก์ชันที่อาจจะนะเน้นความหมายแต่ว่าไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะดังนั้น TI มันเป็นฟังก์ชันของหลักการ principle จุดที่ยึดเกาะอะไรบางอย่างและอาจจะมีผิดมีถูกเสมอคือการที่อ้างอิงกับหลักการนั้นหรืออาจจะเป็น OCPD ก็ได้ที่มีความแบบติด perfectionist จัดๆจนถึงแบบมีปัญหาด้านสุขภาพจิตการเป็นตัวของตัวเองที่มันแบบเละเทะไปอย่างนี้เป็นต้นในมุมหนึ่งนะที่เห็น INFJ ที่ introvert มากๆเนี่ยบางครั้งพอมันติด loop เนี่ยเป็นฟังก์ชัน introvert ทั้งคู่กลายเป็นกับทำให้หมกมุ่นหมกมุ่นก็คือ obsess อะเนาะ OCD เนาะหมกมุ่นอยู่กับโลกภายในของตัวเองมากเกินไปจริงอยู่ introvert มีความสุขกับโลกภายในแต่ถ้าอยู่กับโลกภายในอย่างมีความทุกข์ช้ำแล้วช้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนขาดการที่ออกไปปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกที่เป็นคุณค่าของความหมายของผู้คนมันทำให้เหมือนน้ำที่ปล่อยนิ่งไว้ในเนี้ยน้ำนิ่งๆสักวันมันจะเน่าเน่าคือเน่าข้างในไม่ได้เป็นคำหยาบนะแต่ว่าความเน่าข้างในเนี่ยมันหมายถึงการที่เราหมกอยู่กับโลกภายในของตัวเองอย่าง unhealthy และมากเกินไปจนมันไม่ใช่การกลับมาตึกตรองกลับมาตกผลึกกลับมาค้นหาคุณค่าและความหมายภายในตัวเองมันไม่ใช่ท่าถนัดของเราแล้วมันกลับกลายเป็นผ้าที่ over exaggerate เกินเบอร์แล้วมันเป็นพิษมันทำให้ชีวิตตรงนี้มันอาจจะมีความพังได้มากขึ้นรวมไปถึงการแยกตัว isolate ใช้กลไกแบบ isolate การที่แยกออกมารวมไปถึงอาจจะมีความเป็นพิษภายในคืออาจจะด่าตัวเองเนาะความเป็นลูปแบบนี้รวมไปถึงบางทีอาจจะโทษคนอื่นดังนั้นอาการโทษและท้อมันอาจจะมาด้วยกันเพราะว่ามันเป็นมุมที่เราติดลูปในตัวเราเองวนลูปแบบนี้ไม่จบไม่สิ้นรวมไปถึงการไปปิดรอยแผลที่อยู่ในใจที่เกิดจากความรู้สึกด้อยของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นทำให้เกิดภาวะการ obsess เกี่ยวทฤษฎีต่างๆเหล่านี้มีความหมกมุ่นอย่างมากดังนั้นทรงที่ INFJ ที่ unhealthy แบบนี้ก็จะมีภาวะ loop ที่คอยขับดันและคอยเคี่ยนตีตัวเองจนรู้สึกเจ็บปวดแต่ถ้าเกิดปรับใหม่นะ FE ให้ healthy ขึ้นคือความเข้าใจสัจธรรมของมนุษย์ว่ามนุษย์ต่างมีเจตจำนงเสรีเนาะทุกคนต่างมีสิทธิ์เลือกและรับผิดชอบผลลัพธ์นั้นดังนั้นความคาดหวังที่เรามีต่อผู้คนนั้นมันจะได้เบาบางลงทำความเข้าใจไม่แซะผู้คนไม่ทำเป็นเหมือนจะเข้าใจแต่สุดท้ายก็น้อยใจอยู่ดีแล้วก็แซะเขา แต่เราเปลี่ยนมาเป็นว่าให้เท่าที่กำลังดีกับผู้คน มองผู้คนเป็นศูนย์กลาง ไม่ให้เรารู้สึกว่าตัวเราเป็นศูนย์กลางมากเกินไปแล้ว พยายามเอาสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความหวังดีไปบังคับ ดังนั้นเมื่อ NI กับ FE มัน healthy มัน balance เนี่ยมันก็จะเป็นความกำลังดีของคนสาย J ด้วย ไม่ใช่ตึงเกินไป ไม่ใช่ perfectionist จนต้องเฆี่ยนตีตัวเองและเฆี่ยนตีผู้อื่นอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้น INFJ ที่ unhealthy อาจจะดูเหมือน INTP ก็ได้นะ INTJ ก็ได้นะ หรือ INFP หรือกระทั่งหลุดไปเป็นตรงข้ามไป ESFP หรือ ESTP เลยก็ได้ มันแล้วแต่ dynamic ของมันวิ่งไปที่ฟังก์ชันแบบไหนเป็นต้น ดังนั้นเดี๋ยวคลิปต่อๆไปพี่ก็จะมาขยายความตรงนี้เพิ่มเติมเนาะ อีกภาวะหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือภาวะ grip นะครับ ติด grip ก็คือการที่ละทิ้งเลยนะละทิ้งฟังก์ชันที่ 1 มุ่งเข้าหาฟังก์ชันที่ 4 เลย เพราะรู้สึกแย่กับ NI ของตัวเอง พี่พงษ์ได้ขยายความไปใน INTJ แล้วเนาะเผื่อว่าฟังก์ชัน grip เนี่ยมาดูย้อนกลับไปดูได้ แต่สิ่งที่จะเพิ่มเติมให้คือ NI เนี่ยบางครั้งความที่ติดตึงแล้วก็รู้สึกภูมิใจกับการที่เราเป็นคนที่สายลึกแบบนี้แต่บางครั้งเมื่อเกิดความย่ำแย่กับตัวเองพ่ายแพ้เกิดความรู้สึกท้อแท้ใจกับผู้คนกับตัวเองหรือหมดหวังสิ้นหวังอะไรบางอย่างบางครั้งก็จะเกิดภาวะที่ปล่อยจอยหนีไปเป็นฐานกายหนีไปเป็น extremely เล่นกับความเสี่ยงอะไรที่ไม่เคยทำเพราะว่าบางทีมันการที่ได้เป็นตัวเองแบบนี้มันกลับรู้สึกว่าฉันยังไม่ดีพอความรู้สึกไม่ดีพอมันกดดันตัวเองจนพยายามจะเอาชนะแต่เอาชนะผิดทางมันไม่ได้ชนะด้วยใจใสๆทำให้มุมมองเนี้ยโพล่งออกไปเลยเป็นการที่เหมือนเอาชนะเหมือนไม่สามารถเป็นอย่างที่เราอยากเป็นจริงๆได้เพราะว่ามันผิดหลักการมันผิดวิธีการที่จะทำให้ใจใสๆอ่ะก็พุ่งไปเลยว่าช่างแม่ง <laughs> ละทิ้งเหมือนซุกปัญหาไว้ใต้พรมอ่ะมันก็เลยเป็นแบบภาวะ unhealthy ที่มันพยายามชดเชยอะไรบางอย่าง compensate ในการที่รู้สึกดีกับตัวเองแต่ว่ามันเกิดอาการที่ ไม่ healthy มันเป็นมุมของการ avoidance คือการหลีกเลี่ยงที่จะจัดการและเอาชนะกับปัญหาเกิดขึ้นด้วยฟังก์ชันถนัดของตัวเองหรือกระทั่งจากเป้าหมายที่ไกลๆมองไกลๆแบบ NI กลับมาติดอยู่แค่สั้นๆไม่คิดอะไรละก็อยู่ไปวันๆมันจะมีอาการแบบนี้ความอยู่ไปวันๆกลับมาที่ปัจจุบันแต่ปัจจุบันไม่จริงเพราะว่าฟังก์ชันถนัดคือตัวเราวิ่งไปข้างหน้าดังนั้นการเสริมที่สำคัญก็คือว่ามองอนาคตใช่ตาดูดาวแต่เท้าต้องติดดินต้องอยู่กับบนพื้นอยู่กับความเป็นจริง reality อยู่กับความเป็นจริงมันจะส่งเสริมกันแต่จะทิ้งอนาคตไม่ได้หรือว่าทิ้งได้ยากเพราะว่าจริงๆแล้วใจมันมีภาพเป้าหมายที่อยากจะวางไว้ให้หมดมันคือความฟินมันคือความสำเร็จมันคือความสุขการแคลกได้ในรูปแบบหนึ่งที่เรามองเป้าหมายไกลแต่ สนับสนุนนะ ให้ทำปัจจุบันให้ดี ปะจุดปะจุดไปเรื่อยๆ ดีที่สุดสุขที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะ ใน moment นั้นเราเคารพความเป็นคนของตัวเราเคารพความเป็นคนของกันและกันที่ค่อยๆ ปะจุดไปเรื่อยๆ แล้วทำเป้าหมายที่ระยะไกลให้เต็ม เพราะไหนๆก็มีสมองที่มันเป็นเป้าหมายในระยะไกลอยู่แล้วอ่ะก็จงใช้มันให้เป็นประโยชน์ แต่รู้จักจังหวะที่เติม small win quick win ต่างๆ ทีละก้าวขอบคุณตัวเองทุกวันฝึกสมาธิเพื่อที่ทำให้ใจมันนิ่งใจมันสงบ แล้ววิ่งไปเข้าหาสู่ที่เป็นภาพอนาคตที่เราต้องการค่อยๆ step by step เหมือนตามตัวอักษร J เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามัน fulfill ชีวิตมัน fulfilling มันเติบโตและเติมเต็มได้อย่างแท้จริง ดังนั้นถ้า INFJ จะบริหารได้ดีนะ จง balance J และ P ให้ดี รวมไปถึงทุก type ทุกฟังก์ชันอะไม่ว่าจะเป็นตัวไหน balance ดึงจากจุดเด่น จุดอ่อน จุดด้อยอย่างเงี้ยรวมไปถึง shadow function พยายาม balance ให้รู้สึกว่า 1 มีหลักให้ยึดเกาะว่าฟังก์ชัน 1 2 ของตัวเองอะได้ใช้อย่างเต็มที่ไหม ได้ใช้อย่าง healthy ไหมรวมไปถึงฟังก์ชัน 3 4 ที่ค่อยๆ dev ในบางมุมบางจุด อาจจะไม่จำเป็นจะต้องตาม step เป๊ะ หรือให้พลิกพลิ้วตามสถานการณ์บ้าง บางสถานการณ์ก็ต้องใช้ตัว 3 ตัว 4 บางสถานการณ์ใช้ 8 5 6 7 อะไรก็ว่ากันไป ในจังหวะเนี่ยคือดูจับหลักบางอย่าง ที่มันเป็นหลักของตัวเราที่สามารถออกแบบและใช้มันอย่าง healthy develop ได้ มันก็จะเป็นมุมของการที่เราเติบโตอย่างแท้จริง FE และ FI ของเราก็จะเติบโตแล้วก็รู้สึกถึงคุณค่าและความหมายของเรา รวมไปถึง NI ที่มีความลึกแล้วก็ NE ที่มีความโปร่ง มองรอบด้านมองกว้างขึ้น ไม่หมกมุ่นกับตัวเอง มันเป็นการพัฒนาอีกด้านหนึ่งที่มัน healthy ขึ้น นั้นภาวะ fall fail fear และ foul เนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับตัวเอง เมื่อเราตกหลุม เราร่วงหล่นเรานอนแอ่งแมงเรามีความกล้าหาญที่จะข้ามขอบความ fear เนี่ยผ่านตัวเองขึ้นไป เพื่อได้ไปค้นพบอะไรใหม่ๆดังนั้นการพัฒนา depth ในแต่ละตัวแต่ละฟังก์ชันอย่างมี step และก็เป็นจังหวะที่กำลังดีของแต่ละคนมีหลักให้ยึดได้เกาะเงี้ยมันก็จะทำให้เราค้นพบคุณค่าและความหมายที่เราอาจจะยังไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตของเรา รวมไปถึงการส่งต่อให้คนอื่นด้วย สิ่งที่มันเป็นคุณค่าและความหมายพี่พงศ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะ อย่าลืมนะ วันไหนก็ไม่ดี เพราะวันนี้ดีที่สุดในการรู้จักและพัฒนาตัวเอง ilovetoday วันนี้ดีที่สุดลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว